อ่ะทุกคนเห็นนายกกี่คน วันนี้บอกวันนี้เราเห็นนายกสองคน ก็คือคุณทักษิณและคุณอุ๊งอิ๊งแต่คุณอุ๊งอิ๊งน่าจะเหนื่อยหน่อยนะฮะเพราะว่าขึ้นมาท่ามกลางกระแสคำสบประมาทบ้างอายุยังน้อยเป็นหุ่นเชิดเป็นร่างทรงบ้างถูกครอบงำบ้างเป็นนายกเงาให้กับคุณทักษิณบ้าง โอ้โห เหนื่อยแน่นอนคุณอุ๊งอิ๊งนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใด งานจะหนักแน่ฮะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีปากท้องก็ยังมีปัญหามิฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ชาวบ้านเขาอยากได้มากที่สุดเท่าที่ผมสะท้อนมาคืออยากจะให้รัฐบาลเดินเกมเร็วทำงานเร็วเพราะตอนนี้เอาพูดตรงๆนะ มันชะงักไปหมดเลยสิ่งที่ชาวบ้านถามมากที่สุด ดิจิทัลวอลเล็ต ดิจิทัลวอลเล็ตว่ายังไงไปถึงไหนแล้วจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะกลายร่างเป็นนโยบายประชานิยมแบบใหม่ซึ่งวันนี้เนี่ยคือ อ่ะ ฟังคุณอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดพูดว่าจะทำอะไรบ้างนะณวันนี้เนี่ยหนึ่งปากท้องจะแก้ปัญหาเรื่องของปากท้องนโยบายเศรษฐกิจต่อเนื่องกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ แก้ปัญหายาเสพติด สามสิบบาทรักษาทุกที่และก็ซอฟต์พาวเวอร์ซึ่ง เอาไม่มั่นใจว่าไอ้คำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เนี่ยไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตมันรวมอยู่ในนั้นไหมเพราะนักข่าวอ่ะก็ถามเหมือนกันวันนี้ประเด็นหลักๆที่นักข่าวถามอาจจะถามเผื่อประชาชนหลายๆคนก็คือว่าอ่ะ ไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันเป็นนโยบายเรือธงและได้ข่าวว่าคุณทักษิณสั่งล้มล้มจริงไหมคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าคุณทักษิณไม่ได้สั่งล้มนะ เอ่อก็ต้องปรึกษาพรรคร่วมก่อนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย ศึกษามาดีเพื่อไทยศึกษามาดีแล้วแต่หนึ่งปีสภาพเศรษฐกิจเปลี่ยนไป อุ๊ย มิฉะนั้นดิจิทัลวอลเล็ต คุณอุ๊งอิ๊งยังไม่ตอบชัดเจนนะว่าโอเคตกลงจะไปยังไงจะเปลี่ยนสภาพจะกลายร่างคนก็เลยบอกว่าเออ ฉันลบไปแล้วสิแอปทางรัฐบางคนบอกลบดีกว่าไม่ได้แน่นอนเอาจริงๆในความรู้สึกผมนะ ก็ยังมีเวลานะครับเพราะว่าครม.เนี่ยตั้งเสร็จก่อนสิบห้ากันยาแน่นอน แป๊บเดียวเชื่อผมเถอะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ตั้งเสร็จแล้วเพราะว่าทางรัฐบาลต้องเดินเกมเร็วนะครับเพื่อจะแก้ปัญหาหลายๆอย่างนะเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมามิฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันยังอยู่ในขั้นตอนของลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตสำหรับคนที่ถือโทรศัพท์มือถือถูกไหม มิฉะนั้นแล้วก็ถามผมผมบอกเอออย่าเพิ่งลบเลยเพราะว่ามันมีเวลาสมัครถึงวันที่สิบห้ากันยาใช่ไหมล่ะนี่ เพิ่งจะวันที่เท่าไหร่เองยังมีเวลาถูกไหมแล้วคนที่ลงทะเบียน โดยไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยสิบหกกันยาก็ยังมีเวลา บางคนยังไม่ลบอ่ะไม่เป็นไรรอดูความชัดเจนก่อนส่วนบางคนลบไปแล้วไม่เป็นไรโหลดมาใหม่ได้มิฉะนั้น ไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตยังสูญญากาศอยู่รอความชัดเจนก่อนนะ ทีนี้หลายคนมองข้ามไปถึงหน้าตาของครม.เอาจริงๆผมไม่อยาก ไม่อยากให้ทุกคนนึกถึงเพราะอะไรรู้ไหมก็มันก็เหมือนเดิมอ่ะนักการเมืองเหมือนเดิมคนหน้าตาเดิมๆแค่สับเปลี่ยนกระทรวงโยกกระทรวงเปลี่ยนกระทรวงหรือบางทีก็กระทรวงเดิมเปลี่ยนแค่คนใหม่มาหรือคนก็นั่งอยู่ที่เดิม ปัญหาสำคัญคืออะไรรู้ไหม หนึ่งปีผ่านไป คุณเห็นผลงานหรือยัง ในความรู้สึกผมก็ยังไม่รู้สึกว่าเห็นผลงานอะไรนะครับ สิ่งที่ชาวบ้านสะท้อนมาเยอะที่สุดก็คือว่า call center ปราบก็พยายามปราบอยู่ แต่เอ๊ะทำไมยังไม่ได้ประสิทธิภาพ ยาเสพติดนี่ปัญหาหลักๆเลยชาวบ้านสะท้อนมา เอ่อพูดได้แต่ทำก็ยังไม่เห็นได้ เรื่องปราบผู้มีอิทธิพลเงินโกงเงินกู้ มันก็เหมือนเป็นนโยบายแถลงข่าว แต่ทำจริงรู้สึกว่าจะยังไม่ได้ ปากท้องนี่ก็คือก็ยังไม่ได้เลยเหมือนกัน มิฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่ชาวบ้านอยากได้จากรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊ง ที่จะเป็นอะไรก็แล้วกันแต่นะ ก็คือเร่งแก้ปัญหาเถอะ ผ่านมาปีหนึ่งแล้ว ประชาชนอยากจะเห็นผลงานจริงๆ ครับ อาจจะถามความรู้สึกของคุณอ่ะ คุณอยากให้เขาแก้ปัญหาอะไร ตอบได้นะ หรือฝากไปถามก็ได้ เผื่อบางทีรัฐบาลเขาอาจจะได้ได้เห็นได้ดูคลิปนี้